อีก 8 ใช้เงินอีก 50,000 พร้อมจะได้เป็นอะไร ไปครับ 300,000 กด เริ่มละเริ่มละ กูเริ่มมีน้ำโหละเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวินเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับเพราะช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมขอแนะนำเป็นนี่เลยออฟตัสแคปเลอร์จะใส่จริงๆหรือใส่แบบที่เผลอจัดแคปเลอร์ไป ไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังฟังพอดแคสต์ หรือจะเดินออกไปต่อยกับแตน บอกเลยไม่ต้องกลัวแซดดีไซน์สุดซ่าสุดเร้าใจวัสดุโคตรทนยิ่งกว่าถนนเมืองไทยอย่าลืมใส่ key code NAKLAS จัดไปเลยออฟตัสเคปเลอร์ Feel the Sun สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่แนว NAKLAS ไลฟ์และวันนี้เนี่ยคุณอยู่ในเกม Summoner War Chronicles วันนี้จะไม่ได้มาเปิดกาชานะครับเพราะว่าเราจะมาใช้วัตถุดิบทรัพยากรที่หายากที่สุดภายในเกมนั่นก็คือของที่ไม่เคยเปิดขายในช็อปเลยนั่นก็คือของที่เกมเปิดมาแล้วเพิ่งมีไม่ถึง10อันนั่นก็คือ แม้แต่ top 100ยังไม่ได้นั่นก็คือพอแล้วอีกที่ถุงอัปเกรดนะครับผมโอ้โห กาลากอสทุกๆ1เดือนจะได้1ถุงนะครับอันต่อไปนะครับร้านค้าสงครามนะครับอีก18วันรีทุกๆ1เดือนจะได้1ถุงถ้าไม่มีอีเวนต์เลยนะครับนั่นหมายความว่าเดือนหนึ่งคุณจะได้แค่2ถุงเท่านั้นไม่พอนะครับวันหนึ่งเราก็จัด4ถุงเดือนหนึ่ง2ถุงเท่านั้นซึ่งมันน้อยมากไอ้ถุงตัวนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรใช่ไหมไอ้ถุงตัวนี้มันจะเอาไว้ขัดอุปกรณ์นะครับอัปเกรดของอาวุธนะอาทิเช่นอย่างเงี้ย A B C เราสามารถอัพจาก C ขึ้น B ได้โดยใช้1ถุง B ขึ้น A ได้โดยใช้2ถุงไม่งงนะครับและสุดท้ายเราจะสามารถขึ้น S ได้โดยใช้เพิ่มอีก1ถุงนะครับผมความโหดเหี้ยมของมันก็คือเราจะต้องทำทุกๆอย่างให้ได้ S S S เพื่อจะทำไมนะครับเหมือนกับ S3 อย่างเงี้ยมันก็จะแข็งแกร่งกว่า D3 อย่างแน่นอนนะครับ A3 เห็นไหม 36.9 แต่ในทางกลับกัน S3 38.6 เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราลงออฟซ้ำๆแล้วต้องขัดให้มันแวววาวด้วยเพื่อที่จะได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดวันนี้นะครับผมเราก็เลยจะมาขัดแหวนวงนี้ครับแหวนวงนี้ของผมเนี่ยจะใช้ B A S รวมทั้งหมด 4 ถุงนะครับขึ้นเป็น 2 ดาวตึมตึมไปฟาร์มมา ทุกวันจันทร์คนจะชอบมาทำของกัน เพราะว่าจะรีสัปดาห์นะครับให้เราสามารถที่จะสุ่มของได้ใหม่ ตึมตึมเป็น SS ใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวเรามาขัดให้มันตรง off นะครับผมและอันเนี้ยผมขัดใจมากตอนเนี้ยผมเป็น mage สาย controller ก็คือเกมไหนบุกได้กูบุกเกมไหนรับได้กูรับนะครับผมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยประวัติรางวัลนะครับก็ติด top 100 top 100ไอตัวเนี้ยคือมันต้องได้ 6,000 นะถึงจะได้แสงมืดค่อนข้างที่จะยากมากเลยคนที่จะกดได้ 6,000 เนี่ยคือ top 100 6,000 มันถึงจะได้แสงมืด อันดับดูเห็นไหมคนที่กดถึง 6,000 แม่งมีแค่คนเดียวเองเว้ยคนเดียวเท่านั้นผมก็งงเหมือนกันว่ามันทำยังไง ผมก็เลยมันยังไม่ได้แสงมืดนะครับใน top 100แต่ถามว่าติด top 100อยู่ตลอดไหมอ่ะติดตลอดอยู่แล้วอันดับที่2นะครับผมก็คือการลงแบบ arena ดวลเดือดนี่ตอนนี้อยู่ระดับ 64 หรือว่าการลงแบบ rta Real Time นั่นเองนะครับ112นะครับอันนี้อย่างที่ผมบอกเนาะผมลง 140 ครั้งเลยคือลงเต็มอัตราศึกเลยนะครับกะจะ test meta เพื่อมาทำคลิปรีวิว tier list นะครับผมอันที่ 2 จบอันดับ 51 นะครับผมก็โอเค อันนี้ถือว่าไม่ฝืนเยอะนะครับเล่นแบบชิลๆและอันสุดท้ายนี่ครับผมตอนก็คือสัปดาห์นี้เดี๋ยวเราไปเล่นกันก่อนหน้านี้นะครับก็จบ 31 จบ 36 จบ 100 131 นะครับก็เรียกได้ว่าสู้ไปสู้มาอยู่นะครับผมก็ไม่ถือว่าดีไม่ถือว่าแย่นะครับก็เก็บแสงมืดไปเรื่อยๆมาทำคลิปให้ทุกคนดูตอนสิ้นเดือนนะครับผมก็ทีนี้แหละนะครับในการที่เราจะต้องไปต่อสู้ใน arena ที่ดุเดือดมาก เราก็เลยต้องมาทำ stat ตัวละครของเราให้แน่นปักๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องเปลี่ยนครับอย่างที่บอกเอฟเฟกในด้านการป้องกันเนี่ยผมคิดว่ามันไม่คุ้มตัวเราตายยาก 4.5% ไม่คุ้ม ผมก็เลยจะเปลี่ยนอาวุธนะครับของอาวุธรองเนี่ยกะว่าจะเปลี่ยนมาเป็นนะครับอาวุธรองชิ้นนี้ อาวุธรองดันใหม่นะครับตัวนี้มันจะทำให้เราบุกโหดขึ้นอีก 6%แต่การที่เราบุกโหดขึ้นอีก 6%เนี่ยก็แลกมาด้วยการที่เราจะต้องตีขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับแต่ว่าผมดันสุ่มได้เกรดที่ดีมากๆนั่นก็คือ AABB ตรงนี้ใช้ 1 ถุง ตรงนี้ใช้อีก 1 ถุงนะครับตรงนี้ใช้ 2 ถุง 2 ถุง ใช้ 6 ถุงเป็น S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  ไม่เปลืองเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วน่าสนใจมากๆเลยครับอย่าให้มันลงกระจายพออย่าให้มันลงออฟกระจายพอเราก็ใช้ได้แล้วสำหรับอันนี้เนาะมาสรุปกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำแหวนขึ้น 2 ดาวม่วงนะครับผมแล้วเราก็จะทำอาวุธรองขึ้น 2 ดาวม่วง แล้วทำไมพี่ไม่ทำสร้อยก่อนล่ะมันได้ crit damage เพิ่มขึ้นนะ คุณดูสร้อยที่ผมสุ่มมาทั้งหมดดิตอนนี้นะครับสร้อยที่เราสุ่มมาเนี่ยเห็นปะเป็นล้านเลยเว้ยแต่ว่า off เนี่ยมันไม่ตรงนะครับ off บนก็ไม่ตรง off ล่างก็ไม่ตรง อันนี้ดีสุดๆแล้วอันนี้ดีที่สุดแต่ off บนเป็น HP อีกเราจะเอาเลือดไปทำไมผมขาด crit dam ไงคือยากมากเลยเว้ยกว่าจะสุ่มมาได้ คือคุณต้องรอรีสัปดาห์ กดสัปดาห์เสร็จกดรีเพชรแล้วคุณก็เข้ามาตรงนี้มาเดี๋ยวผมสุ่มโชว์เลยดีกว่ามาเข้ามาในจู่โจมนะครับผมก็มาอาวุธนี้ใช่ไหมที่เราจะทำกดร้านค้านะครับบ่อโคลนเลื่อนลงมาสมมติว่าผมจะสุ่มสร้อย อันนี้นะ ถ้าได้ S S A A ผมทำเลย ผมทำเปลี่ยนแผนจากทำอาวุธรองผมมาทำอาวุธชิ้นนี้เลยนะครับผม crit damage S S A A ไปครับ เชี่ยมาเป็นขั้น5ดาวมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียอุปกรณ์ในการเลื่อนนี่คือโชคดีนะเราไม่ได้4ดาวม่วงแต่เรามาได้5ดาวเลยเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าออฟเครื่องข้างในมันจะเป็นอะไร หุยคลีแดมอุ้ยเอาไงล่ะทีนี้2 4 6ใช้แค่6น่าสนใจอยู่นะถ้าถามผมมันเป็นช้อยที่ดีเลยแหละ เนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยเราจะแบบคือใช้ไปก่อนอ่ะได้เว้ยแต่อันเนี้ยคือมันเปลี่ยนออฟหลักเลยไงเป็นแบบบุกแล้วก็อันเนี้ยเป็นมันไม่เป็น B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  นะถ้าเทียบกับอันนี้ B B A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  ก็ต้อง work กว่าแต่ถ้าถามว่าทำเพื่อมาแทนอันเนี้ยมันก็จะดู stat น้อยกว่าเพราะว่าอันเนี้ยมันจะได้ cri เพิ่มมาเป็น40กว่าเปอร์เลยไงเราจะตีแรงขึ้นเยอะขอตัดสินใจแป๊บนึงครับใครที่ดูอยู่นะครับผมและชอบการอัปเกรดตัวละครนะครับอยากให้มาทำอยากให้มาไกด์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปวิดีโอของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนอ่ะเดี๋ยวผมขอเวลาคิด10วินาที
Over one month later.
เอาละครับผมทุกคนผมตัดสินใจได้แล้วก็คือผมจะทำอาวุธรองดีกว่าอันนี้เดี๋ยวผมหาที่สวยกว่านี้อาจจะเป็นแบบ 3A หรือว่าแบบ 2S 2 อะไรเดี๋ยวว่ากันโอเคครับไปเริ่มจากการลุยชิ้นแรกก่อนเลยนั่นก็คืออัปเกรดนะครับให้มันขึ้นโอ้แต่เดี๋ยวผมบอกก่อนนะไอ้สร้อยเนี้ยดูผมสุ่มสร้อยนี้มาดิกี่อันแล้วลองนับดูคือผมไม่รู้ว่าผมแม่งเป็นดวงเหี้ยอะไรกับสร้อยนี้นะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเมื่อไหร่จะได้มานั่งทำสร้อยใหม่นะครับผมแต่ว่าก็ผมจะบอกทุกคนไว้นะ สนุกแน่ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าตีบวกกันหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นขั้นให้กับอาวุธของเราก่อนนะครับอาวุธรองมาอัปเกรดขึ้นมาเป็นขั้นนี้นะครับถูกต้องหรือเปล่า BBAA ถ้าเราจะตีบวกนะครับให้มาตีบวกดาวเหลืองเพราะว่ามันจะไม่เสียขั้นนะครับถ้าอยู่ในขั้นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเรากดบวกได้เลยค่าอัพ200,000ไปครับผม BBAA เกรดตัวเกรดจะไม่เปลี่ยนนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวเกรดจะเหมือนเดิมแต่ออฟข้างในเปลี่ยนหมดแล้วเห็นไหมออฟเมื่อกี้สวยกว่าเยอะเลย HP Def อะไรเนี่ยข้างในเปลี่ยนหมดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาวันนี้ขึ้นนะครับผมเครื่องในผมเละหมดเลยตัวนี้จะโดนเปลี่ยนออฟอาจจะเป็นแม่นอาจจะเป็นหลบเฮียอะไรติ้งตองแน่เรามารีกันแน่นอนนะครับผมคลิปนี้บอกเลยว่ามันอย่างแน่นอนหลังจากเสร็จแล้วก็ทำการตีบวกกันสักหน่อยนะครับเพิ่มพลังวังชาผมได้มีศิลาทั้งหมด4.3 ล้านนะครับผม Max AK 67,700 นะครับต้องบอกว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์เลยผมเติมเองล้วนๆนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะสนับสนุนผม Pay to Win นะครับผมจัดไปร้าน Pay to Win นะครับผมรักสปอนเซอร์ผมมากๆนะไป บวกไป1 2มาดี3ลง A ไม่ต้องลุ้นครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนเราอัพ2มันก็ต้องสุ่มลงใหม่อยู่แล้ว ลุ้นอย่างเดียวว่าอย่าให้มันแตกอย่าให้มันซ่อมเยอะแค่นั้นพอหินซ่อมผมมีโคตรน้อย 1,500 6 40% เองนะ โอเคโอ้โหดูดิเสือกลงสวยด้วยนะเสือกลงสวยด้วยเดี๋ยวนะมึงลง5S นะ โอ้เสือกลงสวยด้วยอะ วัยรุ่นยิ้มแล้วเนี่ย A3 ได้ใช้ได้แล้วครับแต่ว่าเรายังนะเราต้องไปสุดกว่านั้นนะครับผมนักล่าทั้งทีจัดแล้วต้องจัดให้มันเต็มข้อ เอ้ยโอ้ A4 เนี่ยไอ้นี่คือความลำบากของคนที่จะอัพขั้น หรือกูใช้ A ก็พอวะในความหมายคือหรือกูจะขัดแล้วทำแค่5ดาวก็พอนึกออกปะไม่ต้องไปขึ้นเพราะขึ้นมันสุ่มลงใหม่นะมันเอาไอ้นี่มาแบบลงใหม่นะเผื่อแรงกว่าด้วยนะถ้ามันลงเฉลี่ยจบเลยนะ1 1 1 1โอ้โหต่อให้เป็นเกรด S แม่งก็จบเลยนะผมบอกเลยกลายเป็นสายมิกเลยนะแต่ถ้าอย่างเงี้ยแล้วลงที่แดมมาแม่งชิ้นเดียวแดม70ตีทีแม่งกระดงกระดิกกระดูกกระเดี่ยวไปหมดอ่ะ เนี่ยคือความมันของการทำของเริ่มแตกแล้วครับ โอเคเอ้ยเสียน้อยเสียน้อยเสียน้อย15 เปอร์โอกาสติด ดวงดีๆหน่อยดวงเข้าข้างน้องหน่อยเคลียร์ละเริ่มเคลียร์ละค่าซ่อม8หินครับ ซ่อมเลย 37,000 ผมบอกเลยว่าศิลาหาโคตรยาก ไหลยาวหลุดยาวเลย อุ้ยหลุดยาวเลยซ่อมต่อ ชิบหายแล้วอย่าทำอย่างนี้กับป้า อุ้ยไปอีกแล้ว โอ้ยไม่เอาไม่เอาอุ้ย หลุดยาวเลยว่ะ8เริ่มมีน้ำโมโห โอเค อีกทีเดียวลูก10 เปอร์เท่านั้น โอ้ โอ้ทีละ8ต่อเนื่องครับ ใจชื้นๆไว้ปุ๊บ เริ่มละเริ่มละ กูเริ่มมีน้ำโหละแอด แล้วตีบวกทีละ60,000นะคลิกนี่เงินหายากด้วยนะแม่ง โอ้ โห อ้าวโหสวยมาก A4 A2 สวยมากโอ้พระเจ้า7 เปอร์ในการติดโอ้พระเจ้าสวยมากเอาไงดีวะเนี่ยคือถ้าขึ้นขั้นแล้วเอา A4 มันเสือกกระจายนี่แม่งน้ำตาไหลเลยเว้ย เอาหน่อยเพราะเราไม่ซ่อมแล้วแน่นอนเราบวกแค่12ถ้ามากกว่านี้9เกิน12ไปนะผมบอกเลยว่า จ่ายหนักสัตว์มาลองครับ ติดหน่อยดิเพื่อนอย่าทำเป็นใจร้ายกับกูเกิน โอเคไม่โลภ12มา A4 ผมขอลงนะซ้ำกันแบบนี้สักหนึ่งชุด A4 A5 ขอ A4 A5 จบเลยชิ้นนี้คือจบมาอัพทักษะเฮียมึงอย่าลงกระจายถ้ามึงลงกระจายกูช็อกเลยนะเว้ยโอเคครับใช้4อันในการขึ้นนะมึงลงกระจายกูล่องเลยเว้ยเพื่อนดีๆปีก4กอง4โล่4ปีก8ใช้เงินอีก50,000พร้อมจะได้เป็นอะไรไปครับ300,000กด บวก12 2ดาวม่วงออกมาแล้ว เป็นอะไรไม่รู้ เนี่ยจบละอันนี้คือความล้มเหลวที่สุดของเกมละคืออย่างเงี้ยคือเจ๊งเจ๊งเลยครับแม่งรอ patch ที่สามารถย้าย op ได้เท่านั้นนะโอ้โหเจ๊งเลยว่ะเครียดเลยกูไม่ต่อไม่ไหวผมบอกแล้วไอ้ A4 A2 มันคือมันตึงมากเลยอันนี้คือเจ๊งแล้วครับเราไม่สามารถจะไปต่อได้แล้วโอ้ยก็จะสะสมมาได้ใส่อันเก่า stat ไม่เปลี่ยนนะเพราะเราทำมันใหม่มาเสริม เซ็งเลยกูน้ำตาจะไหลคือพูดง่ายๆว่าถ้าเราลง SS เราคี dam มาก็ 20 เปอร์ 10 กว่าเปอร์มันก็แบบไม่จี๊ดอ่ะแต่ถ้าเป็น A4 A5 dam 70 จี๊ดอ่ะตีทีมันจี๊ดอ่ะเข้าใจปะกระดุงกระเดี่ยวมันแหลกละเอียดเป็นสนมสกูบี้สแน็คอ่ะอันนี้คือเกมละไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อ เนี่ยถ้าแม่งกูบวกไปปุ๊บแม่งดันกระจายจบเลยเมื่อกี้นี่ถ้ามันไม่ลงสักอันนึงนะเอาแค่อันนึงมาซ้อนให้มันเป็น S3 ก็จบเราก็รีจนลงคีได้แต่มันดันเอาอันเนี้ยไปลงอันนั้นคือโผที่ใจแย่ที่สุดที่จะออกมาได้แค่ไม่ไปซ้ำอันนั้นอะจบเลยแค่ครั้งเดียวอะไปลงอันไหนก็ได้เนี่ยมันจะลงตรงนี้อันนี้ก็กลายเป็น S3 อยู่ดีเว้ยแต่อันนั้นคือมันคือกระทู้ที่แย่ที่สุดเว้ยใครเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะพี่ๆที่น่ารักไปผมฝืนจะตาไปต่อเลยเม็ดนี้ cri dam HP Attack ไปต่อเลยครับมีความหวังก็ต้องไปกันต่อเว้ยมาถอดเชื่อขาอ่อนเลยจริงนะตอนนี้รู้สึกแบบโอ้โหกูเตรียมงานมาตั้งนานอะ โอเคหมดแล้วนะสุดท้ายแล้วผมไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้แล้วนะครับต้องรออีกหลายสัปดาห์นะครับผมเพื่อที่จะสะสมอุปกรณ์ตอนนี้มีกองแค่4หมดนี้หมดเลยนะครับผม2นี้เยอะแล้วถ้าสัปดาห์หน้าไม่ drop กองแค่1ก็จะทำไม่ได้เลยครับต้อง drop กอง4ขั้นต่ำเนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับก็มึงก็ทดแทนความรู้สึกกูหน่อยแล้วกันเพื่อนไปครับ63ไม่ดูตรงนี้แล้วไอ้เหี้ยใจเสียมากดูตรงนี้เมื่อกี้เข้ามาดูข้างในตรงนี้ดีกว่านิว โห แต่มันก็แก้ได้อยู่ถ้าดูจากรูปอะนะแก้ได้อยู่ขัดแก้ได้อยู่มันก็ยังลง S3 ให้เราอะมันไม่สุด S ถ้า4อะคือสุด5ดีกว่าสุดแต่4นี่คือดีแต่ถ้า3ก็กลางๆยังพอถูไถใช้งานได้นะครับผมไม่แย่ขนาดนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยคือดีเว้ย322 SSS เนี่ย ขอโทษครับทุกคนเก็บมาใครอยู่แล้วโอ้ stat หายไปบานนะผมบอกแค่นี้ดูดิ cri damage แม่งหายเป็นข้อทุกอย่างแม่งหายหมดเลยอะเพราะเดี๋ยวเราต้องมา re-op ใหม่ก่อนนะ <sighs> มาตีบวกอีกสักนิดนึงนะครับผมอย่างที่บอกนะครับอาวุธทุกอย่างจะแชร์เอฟเฟกมาที่อันหลักนะครับ 25% เพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งตีด้วยนะของพวกนี้มาเดี๋ยวเราเริ่มจากการอันนี้ก่อนแล้วกันใช้น้อยสุด10เหรียญซ่อมนะครับกดเลยซ่อมตึม แล้วก็ตีบวก 40,000 นะครับ ขึ้น12ให้พี่หน่อยน้องลง HP จะได้เชื่อมไปอย่างน้อยเชื่อมไป 25% ก็ยังเยอะอยู่11 12 HP อันนี้ไม่รีแล้วนะอันนี้คือสวยแล้วไม่รีแล้ว กูต้องซ่อมอีกลูกแม่งจะหมดแล้ว ทรมานสัสๆเลยแต่ละคลิปในการทำ summoner war หลังๆเนี่ยเจ็บจุกมากฝากแชร์ด้วยนะ 10% เท่านั้นครับ กลัวทุกคนจะเบื่อทำแต่คลิปกระจางเดียวเดี๋ยวอัพตัวละครถ้าชื่นชอบนะอย่าลืมนะคลิปนี้ขอสัก 1,000 ไลค์ถ้าทุกคนชอบแบบให้กำลังใจกันหุ้ยน่าสนใจจานทำคลิปแนวทำของแบบนี้ออกมาให้ดูกันบ้างมันจะได้สนุกผมก็ได้จัดให้ต่อแน่นอนนะครับผมไป เฮ้ยหินกูจะหมดเลยเฮียเริ่มมีน้ำโมโหอีกแล้วขอ1บวกเพื่อน โอเคไปลงคีเลตเป็น A3 A3 S2 ก็ถือว่าว้าวอยู่นะครับตีซ้ำไปเลยไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่กักขึ้นอยู่แล้ว แต่เมื่อกี้ ไม่ลง S ไปเลยวะช่างไม่โลภแล้ว อย่าทำกับกูแบบเมื่อกี้ก็พอ โอเคหมดแตกหมดอย่าทำกับกูแบบเมื่อกี้ก็พอกูทำใจรับไม่ไหวจริงว่ะ20 ก้อนขาดอีก11 ก้อนนะครับผมถ้าเติมแพ็คเนี่ยราคาแม่งหนักมากเติมแพ็คแม่งอยู่ที่30 ต่อ 1,700 นั่นหมายความว่าโหตึงเลยอะ10 ละ 600เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปเอาของในคลังออกมาย่อยก่อนเผื่อดวงดีแล้วมันได้นะเดี๋ยวผมจะไปเอาไอ้พวกที่เราไม่ใช้ออกมาย่อยให้หมดอ่ะเก็บเข้าไปทั้งหมดกระทงคาถาผมมานั่งคัดออฟนะเมื่อกี้ก่อนทำคลิปวิดีโอก็คือว่าได้มาหลายอันอยู่อันนี้ก็สวยอยู่นะครับอีกหนึ่งอันแต่ว่าตีออกมาไม่รู้จะออกมาเป็นสวะหมาขนาดไหนนะคือเราอย่าเพิ่งไปดีใจนะได้สวยมาเนี่ยคุณต้องไปตีก่อนนะแล้วเกมมันจะบอกคุณเองว่าคุณได้ไปต่อหรือเปล่านะครับผมหรือว่าคุณต้องนั่งหน้ามุ้ยอยู่ตรงนั้นนะครับผมแล้วก็โทษฟ้าโทษดินโทษคุยโทษกองมาลองย่อยดูนะว่าได้หินกันแตกไหมผมเติมไม่ไหววะอึ๊บ อุ้ยมันได้แม็กเอเคอย่างเดียวเลยมันไม่ได้หินกันแตกเลยวะหรือว่าวัตถุดิบสร้างเหรอต้องย่อยอันนี้เหรอไม่น่าเกี่ยวนะอันนี้สร้อยเราไม่ใช้อยู่ละ ย่อยไปเลยอันนี้ก็ไม่ใช้อยู่ละมันสร้อยเก่าๆนะลองย่อยสิ เนี่ยได้มา10โอ้โหแต่เมื่อกี้ไม่ได้เลยว่ะดวงไม่ดีแสดงว่าดวงไม่ดีเว้ย ดูเกรดก่อนเพราะว่าถ้าเกรดดีๆเนี่ยต่อไปอาจจะได้ไปต่อไงเข้าใจปะเพราะต่อไปมันจะมีย้ายออฟด้วยนะทุกคนหมายถึงว่าแบบเอาออฟเหมือนผมทำ SSS ค้างไว้เนี่ยเอา SSS เนี่ยไปใส่ในออฟดีๆได้เลยนะครับในอนาคตนะเซิร์ฟเกาหลีมันทำได้แล้วอุ้ยไม่ได้อีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรวันเนี้ย เศร้า เว้ยไม่ได้เลยอ่ะงง มา อีกนิดครับใกล้ละใกล้ละความยากลำบากกันทำให้เราเติบโตเว้ย5 ก้อนมาครบหรือเปล่าอันนี้ขาดบวกเดียวนะขอให้ติดขอให้ติดซ่อม 50,000 ใช้เงินอีก 60,000 แป๊บเดียวหมดอะล้านหนึ่งอะผมบอกเลยมา เน้นๆให้พี่หน่อยเถอะน้องไอ้ อุ้ยติดเถอะไอ้เหี้ยกว่าจะได้มาแต่อันกูจะน้ำตาจะแตก แต่ยังไม่แตกยังไม่แตกยังอยู่ หยุดทำร้ายกูได้แล้วคลิปนี้มึงเอากูสุดเลย หยุดทำร้ายกูได้แล้วเพื่อนมันพากูไปไหนวะเนี่ยแรกเหรอแป๊บนึงนะผมขอไปดูหน่อยว่ามันพากูไปไหนวะ ร้านค้าสมรภูมิจัดไปดิ10 เม็ด ยังไม่พอทักษะจัดไปดิเริ่มไม่คุ้มแล้วแหละแต่ว่าไม่เป็นไรไม่อยากเติมจริงว่ะถ้ารอบนี้ไม่ติดก็ต้อง พอก่อนนะ <laughs> พอก่อนนะทุกคน ได้แค่สัปดาห์ละ20มาอีกเซฟแม็ก AK 500แม็ก ตัวล็อกออฟด้วยนะเนี่ยขอละเพื่อนเป็นมิตรกับกูหน่อยรักกูหน่อยนะเหมือนที่กูรักมึง นะเพื่อนขอร้อง คลิกเดียว ได้ไหม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับลาก่อนอัญชลีวันทาพิวัฒน์ See you again ครับเจอกันครับ